ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของการไป ลงทุนหรือให้เงินให้ทองใครอะครับ หรือ ว่าเราจะตัดสินใจอะไรดี จะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ดี หรือจะลงทุนด้านหุ้นดีอะไรเงี้ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Pakornkrit หนึ่งหกแปด นะครับ ในวันนี้จะเป็นการทำนายดวงของผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับ ดวงชะตาประจำสัปดาห์วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อ่า แล้วดวงจะเป็นยังไงมาทำนายด้วยกันครับ ไพ่ใบแรกนะครับ เป็นไพ่ เอ่อ Knight of Pentacles นะครับ ก็คือตรงนี้ท่านก็จะมีเรื่องของ เอ่อ การลงเป็นคนที่ตัวของท่านเองอะ ในที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ ไป ลงทุนหรือมีการไป เอ่อ ให้ ให้เงินให้ทองใครอะครับ หรือ เอ่อ มีการลง เอ่อ มีการซื้อในสิ่งต่างๆเข้ามาที่ ที่ลักษณะการลงทุนนะครับ เข้ามานะครับ หรืออาจจะมีเงินเตรียมเงินเอาไว้สำหรับการลงทุนนะครับ มีเงินเตรียม เราอาจจะมีการเตรียมเงินเอาไว้เพื่อการลงทุน แล้วสัปดาห์นี้ก็จะ มีเรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจเข้ามาครับ แต่เราก็ยังตัดสินใจไม่ได้ ว่าเราจะตัดสินใจอะไรดี จะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ดี หรือจะลงทุนด้านหุ้นดีอะไรเงี้ย ซื้อทองดีหรือเปล่า เอ่อ หรือ หรือทองกำลังขึ้น นะครับ หรือเราจะ เอ่อ ลงทุนเป็นลักษณะการเทรดดีครับ เทรด Forex หรือเทรดอะไรดี หรือเป็นลักษณะเทรดฟิวเจอร์ หรือเทรดออปชั่นอย่างเงี้ย เฮ้ย ลงทุนอะไรดีนะครับ เราก็มีการเลือก แต่ ผลของการเลือกเราก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราอาจจะเลือกเป็นเรื่องของ เราลงทุนนี้ เราลงทุน กิจการให้มันดีขึ้นดีไหม แก้ปัญหาเดิมอะไรอย่างเงี้ย หรือ ลงทุนเปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบธุรกิจของกิจการเรา จะเป็นผู้ ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจไป ต้องมี อาจจะมี ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน การตัดสินใจตรงนี้ครับ ที่เราสับสนตรงเนี้ย นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง เราจะลง เราจะตัดสินใจอะไรก็จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราจะลงทุนหุ้น หุ้นเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่พอร์ตเราอาจจะดีขึ้น ก็ได้นะครับ พอร์ตที่เรา ที่เราซื้อหุ้นอาจจะเติบโตขึ้นนะครับ ตรงนี้ อาจจะลงทุนในการที่จะเปลี่ยนแปลงในการแก้ปัญหา แต่ว่าจะต้องใช้การตัดสินใจ การตัดสินใจนี้อาจจะทำให้ท่านรู้สึกสับสนในตอนแรก และเมื่อท่านตัดสินใจแล้วจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ นะครับ ไพ่ The Death ไพ่ The Death เป็นไพ่ที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งนะครับ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะครับ โดยดูจากไหน โดยดูจากที่ที่เป็น Knight of Pentacles นะครับ ก็คือเรามีการเตรียมสินทรัพย์อะไรไปแล้ว แล้วถ้าเราเลือกตรงนี้เราสามารถที่จะ เอ่อ เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีได้ เรื่องของการงานนะครับ เรื่องของการงานก็จะน่าจะหลักๆก็คือเรื่องของการลงทุน เราต้องมีการลงทุนเข้ามา และมีการตัดสินใจนะครับ ตรงนี้จะทำให้เราตัดสินเมื่อเราตัดแต่เราถ้าเราไม่ตัดสินใจก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แต่ถ้าเราตัดสินใจมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ เรื่องการเงินก็อาจจะอาจจะไม่ได้เรื่องเป็นรายรับอาจจะเป็นรายจ่ายซะมากกว่า เพราะว่าเป็นการลงทุนนะครับ เรื่องความรัก เรื่องความรักก็อาจจะระวังเรื่องเราจะต้องรักใครจะต้องไปเปย์เขาก่อน เราจะต้องใช้เงินในการซื้อความรักตรงนี้ แล้วแล้วเราอาจจะสับสน อาจจะคือเราอาจจะติดบ่วงของการที่เราต้องทำอย่างนี้ว่าเฮ้ยเขาจะรักเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ระวังด้วยนะครับ เพราะดวงดวงนี้คือดวงที่เดือนนี้ท่านต้องลงทุนก่อน เรื่องสุขภาพ ก็ถ้าก็ระวังเรื่องเครียดนะครับ เรื่องเกี่ยวกับทั้งเครียดโรคกระเพาะนะครับ เครียดโรคกระเพาะทางทางอาหาร เพราะว่าเราจะมีการเครียดเรื่องไมเกรนก็ระวังด้วยโรคเครียดนะครับ เพราะเราตัดสินใจไม่ได้ อาจจะตัดสินใจไม่ได้จนเครียดโอเคครับโอเคก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ครับผู้ที่เกิดในวันอังคารนะถ้าชอบก็กดติดตามกดหัวใจนะครับ แล้วก็กดอะไรคอมเมนต์ด้านล่าง ถ้ามีอะไรก็สามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับ ทักทายกันได้ รวมถึงถ้าอยากให้ผมดูดวงส่วนตัวก็ทักเข้ามาได้นะครับสำหรับสำหรับต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็โปรดติดตามในช่องนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ